ดิฉันจิตราวรงค์สิงหลานะคะ จะมาขอเล่าประสบการณ์จริงของตัวเองนะคะ ดิฉันได้เป็นมะเร็งนะคะ ที่เต้านมตับแล้วก็ไต นะคะ เมื่อปี 49 นะเมื่อปี 53 นะคะ โทษทีตอนนั้นอายุ 49 ปีนะคะ คุณหมอได้ตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง ดิฉันไม่เชื่อค่ะ เพราะปกติแล้วดิฉันแล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงนะคะ ทานอาหารก็ปกตินะคะ ใหม่สดสะอาดที่คุณที่ตามหลักโภชนาการเลยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยว่า มันเป็นมะเร็งแล้วเนี่ย แล้วเสร็จแล้วคุณหมอบอกว่า ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่าตัดไม่รักษา ก็จะมีชีวิตอยู่ได้ 6 เดือนถึงปีครึ่งแค่นั้นก็คือตอนนั้นคุณหมอให้คีโมด้วยผ่าตัดเต้านมออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ให้คีโม พอให้คีโมเสร็จ คุณหมอก็จะนัดตรวจอีกครึ่งเดือนหรือว่าเดือนหนึ่งนะคะ ผลปรากฏว่ายังปกติคือตอนนั้นอยู่ก็คือยังเป็นอยู่ หลังจากนั้นคุณหมอก็นัดตัดเรื่อยๆ ก็ประมาณสัก 3 เดือน 4 เดือนให้หลังมา คุณหมอมาตรวจเช็คว่า นิ่งนะคะ ก็คือตับไตนิ่ง ที่เต้านมไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ตรงด้านนี้เนี่ยทำให้ดิฉันรู้สึกแปลกใจ เพราะอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นมันไม่มีเลย คนอื่นอาจจะแพ้ยาทานข้าวไม่ได้นะคะ เล็บดำ นะคะ อาเจียนหรือว่าปากร้อนนะคะ แต่ตัวดิฉันไม่มี แถมหน้าตายังสดชื่นนะคะ แล้วก็ปากแดงด้วยนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ที่ท่านได้เจอมา ดิฉันก็ทานมาอยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ย คุณหมอบอกว่า หลังจากที่ว่าทำ CT สแกนและเคยเซคอมพิวเตอร์แล้ว คุณหมอบอกว่าโอกาสที่ว่าจะหายเนี่ย มันไม่ค่อยมีนะ แต่ตอนนี้เนี่ยทำไมมันเอ็กซเรย์เหมือนเดิม ก็คือ จุดดำที่ตับกับที่ไตน้อยลง และที่หน้าอกคือเต้านมก็ไม่มีแล้ว ปัจจุบันนี้ดิฉันจากที่ว่าอยู่รอดที่คุณหมอบอกครึ่งเดือน 6 เดือนนะคะ ถึงปีครึ่ง ปัจจุบัน 5 ปีแล้วค่ะ
โอ้
อยู่ได้เพราะเซนิตินตัวนี้จริงๆนะคะ เพราะตัวอื่นไม่ได้ทานเลยทานแต่ตัวนี้นะคะเซนิตินตัวเดียวนะคะ อย่างนั้นโปรดได้เชื่อมั่นยาผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเซนิตินตัวนี้ดีจริงๆค่ะ